วันนี้มีข่าวลือนะครับว่าลิเวอร์พูลพร้อมอัพเงินให้กับโซบอสไลน์นะครับสูงถึง 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแล้วเดี๋ยวมาแลกเปลี่ยนความเห็นกันนะครับขณะที่เคอร์ติสโจนนะครับ ถึงทางแยกของอาชีพตัวเองมีสื่อเขียนวิเคราะห์ถึงแบบนั้นขณะที่ชักเก้นะครับ กองหลังตัวใหม่ของเราที่เซ็นล่วงหน้าบาดเจ็บซะแล้วครับนี่คือคำสาปหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในข่าววันที่8 กุมภาพันธ์สรุปข่าวลิเวอร์พูลกับโค้ชแอคครับ ก่อนอื่นครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับนี่เลยนะครับสำหรับกับดักยุงตัวเทพนะครับตัวนี้จากเกาหลีคอนโทส66นะครับบ้านใครที่มียุงเยอะนะครับแนะนำจริงๆครับช่วยได้นะครับเป็นกับดักยุงที่เสียบปลั๊กทิ้งไว้ค่าไฟแค่เดือนละ10กว่าบาทเท่านั้นจะดักยุงเข้าไปและไปแห้งตายภายในนะครับนะรับประกันคุณภาพกว่า5ปีด้วยใครที่สนใจนะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับหรือว่าจะโทรสั่งก็ได้นะครับ024089882 คอนโทส66นะครับแถมผลิตภัณฑ์โปรเวกด้าให้ด้วยนะครับขนาดทดลองนะ หรือสแกน QR Code ตามนี้หรือตะกร้าที่ผมแปะไว้ให้เนี่ยอันนี้ชัวร์สุดนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคอนโทส66นะครับ เริ่มต้นนะครับคืนนี้นะลิเวอร์พูลเจอกับแมนซิตี้ 5 ทุ่มครึ่งซึ่ง preview นะครับสามารถไปดูย้อนหลังในสรุปข่าวของวันที่7 กุมภาพันธ์ได้แต่วันนี้ผมเอาข้อมูลเพิ่มเติมก็คือเป็น เหมือนกับที่อาร์เนอร์ชลอตเขียนเอาไว้นะที่ในโปรแกรมโน้ตก่อนเกมโปรแกรมโน้ตจะเป็นหนังสือครับที่ก่อน matchday ที่ในบ้านเราจะมีโปรแกรมโน้ตแบบนี้ซึ่งอาร์เนอร์เขียนเอาไว้ดังต่อไปนี้เอาแบบสรุปรวมๆเลยแล้วกันนะ อาร์เนอร์บอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นสโมสรที่มีมาตรฐานสูง เราต้องปรับปรุงทุกอย่างให้ได้เร็วที่สุดให้ได้ในทันที เกมกับแมนซิตี้เนี่ย คือมาตรวัดสำคัญ ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลามีมาตรฐานที่สูงเราต้องมุ่งมั่นและสู้อย่างเต็มพิกัดเท่านั้นไม่มีทางเลือกอื่น เกมชนะคาราบักกับเกมชนะนิวคาสเซิล2เกมหลังสุดแสดงเห็นถึงสัญญาณเชิงบวกของทีมเราเราพัฒนาการเล่นในกรอบเขตโทษทั้ง2ฝั่งได้ดีทั้งกรอบเขตโทษฝั่งเราเองและกรอบเขตโทษฝั่งคู่ต่อสู้เราพัฒนาการเล่นได้ดีใน2จุดนี้เรายิงได้10ประตูใน2เกมหลังสุดเสียแค่ลูกเดียวเป็นพัฒนาการที่ดีจากเกมที่แพ้บอร์นมัธสำคัญคือความสม่ำเสมอเราจะต้องพยายามจบอันดับให้ได้สูงที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ หน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบเนี่ยมันก็มีทั้งต่อแฟนบอลก็คือเราต้องเล่นให้บอลให้สวยงามด้วยแล้วก็ต้องมีผลการแข่งขันที่ดีด้วย ผมขอยกย่องทัศนคติของผู้เล่นทุกคนที่เล่นด้วยความเข้มข้นและมีมาตรฐานในการซ้อมที่ดีในทุก matchday ทุกการซ้อมพวกเขาแบบมุ่งมั่นเต็มที่นี่คือสิ่งที่ผมต้องชื่นชมในตัวนักเตะ อาร์เนอร์ก็เหมือนปลุกใจฮะในโปรแกรมโน้ตครับว่าวันนี้เราต้อง ใส่เต็มจัดหนักจัดเต็มในการเจอกับทางทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็คือแมนซิตี้ค่ำคืนนี้ 5 ทุ่มครึ่งครับ แต่ว่าอันนี้เป็นคลิปสีสัน คือหลายคนน่าจะเห็นแล้วนะลิเวอร์พูลเนี่ยเราชอบมี เขาเรียกว่าหยอดสีสันการซ้อม อันนี้คือการแทงเข่า อาโจะ เดี๋ยวให้ดูนะ อาโจะผมให้ดูแค่ทีเดียวพอจริงๆทำอย่างเงี้ยซ้ำๆคือ ถ้าผลการแข่งขันไม่ดีเนาะ มันก็จะภาพเหล่านี้ก็จะถูกแฟนบอลทีมอื่นล้อจำได้ไหมที่เล่นเหมือนตีจับเล่นเหมือนอะไรอ่ะก็จะโดนล้อว่านี่ไงลิเวอร์พูลซ้อมกันอย่างนี้เลยอย่างนี้ไงผลการแข่งขันมันก็เลยเป็นอย่างนี้จริงๆมันเป็นแค่เศษเสี้ยวเดียวเพื่อนๆฮะ มันเป็นแค่เศษเสี้ยวเดียวไอ้ซ้อมฟุตบอลมันก็ซ้อมกันจริงๆแหละแต่ไอ้ ซ้อมอะไรแปลกๆเงี้ยมันก็เป็นเทคนิคอะไรของเขาผมก็ไม่รู้อะแต่มันมีแค่เศษเสี้ยวเดียวแต่เวลาถ้าโดนล้อไอ้เศษเสี้ยวเดียวนี่แหละจะโดนเอามาทำเป็นมีม นะก็หวังว่า สิ่งนี้จะไม่กลายมาเป็นมีมในภายหลังนะครับโอ้ซ้อมกระโดดแทงเข่านะฮะนึกว่าเล่น MMA แต่ไม่เป็นไรนะฮะ มากันที่เรื่องที่2ครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับเรื่องราวของเชเรมี่ชาเก้นะครับนะ กองหลังตัวใหม่ของเราที่จะย้ายมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นะครับเพราะว่าตกลงสัญญากันล่วงหน้าแล้วนะ ล่าสุดครับในเกมลีกนะที่ทางแลนนะครับเจอกับลองส์นะบุกไปเยือนลองส์ แลนไปเยือนลองเนี่ยชื่อทีมคล้ายๆกันด้วย ปรากฏว่าบาดเจ็บครับนาทีที่60กว่าๆครับเหมือนจะเป็นอาการหัวไหล่หลุดครับแล้วก็โดนเปลี่ยนออกในนาทีที่69นี่ฮะก็ตามภาพนี้เลยนี่คือภาพล่าสุดในเกมเมื่อคืนนี้นะฮะ คือ กุนซือนะฮะฮาบิบเบเนี่ยไม่รู้อ่านว่ายังไงนะกุนซือของแลนเนี่ย บอกว่า อาการค่อนข้างดูจะซีเรียสเลยดูจะรุนแรงประมาณนึงเลยไอ้คำว่าหัวไหล่หลุดเนี่ยมันมีทั้งแบบเบาและแบบไม่เบาแบบหนักนะครับ มันอยู่ที่ว่าหลุดออกมาแล้วกระทบเส้นเอ็นมากน้อยแค่ไหน มีตั้งแต่หลัก1เดือน2เดือน3เดือนก็มีผมไม่รู้ว่าเจ็บหลักไหนนะแต่เอาเป็นว่าตอนนี้ก็แหมส่งกำลังใจให้น้องชักเก้นะฮะ อยากให้ไม่หนักอ่ะขอให้แบบเบาที่สุดของที่เป็นไปได้สำหรับหัวไหล่แล้วกัน นะครับแล้วก็ขอให้หายกลับมาทันในซีซั่นนี้ก็คืออยากให้แบบอย่างน้อยในซีซั่นนี้เนาะน้องมันได้เล่นกับแลนเรียกความฟิตเรียกฟอร์มอะไรแบบ ยังไงอ่ะคือไม่อยากให้แบบปิดเทอมอ่ะ อยากให้แบบเดือน2เดือนแล้วกลับมาสักเมษาพฤษภาก็ยังดีอยากให้เป็นแบบนั้นนะครับก็ส่งกำลังใจให้กับชักเก้นะส่วนแบบโอ้โหผมโพสต์ข่าวนี้ลงไปในเพจ Facebook นะก็มีบางคนเข้ามาเม้นแบบ มันก็เกินไปอะแบบ นี่ไงซื้อมาของปลอมซื้อมาเจ็บรักษาแล้วก็วนลูปไป คือหัวไหล่หลุดเนี่ยแม่งเป็นสิ่งที่ซาร่าก็เคยหลุดโรเบิร์ตสันก็เคยหลุดนักเตะดังๆตอเลสก็เคยหลุดมันไม่เกี่ยวครับไอ้เรื่องหัวไหล่หลุดเนี่ย แล้วบางคนก็บอกว่าซื้อมาตัวผอมบาง จะผอมบางมันก็อัพมันก็ เพิ่มกล้ามเนื้อในอนาคตได้แต่จะผอมบางจะตัวหนาเอางี้ตัวหนาๆใหญ่ๆแม่งก็เคยเจ็บหัวไหล่หลุดกันก็มีแม่งไม่เกี่ยวเลย แล้วก็ผมจะบอกให้หัวไหล่หลุดเนี่ยดีกว่าเข่าเยอะ หัวไหล่หลุดอะ ยังดีกว่าเข่าเยอะผมบอกเลย ถ้าเป็นหัวเข่าแล้วมานั่งกังวลว่าเจ็บหัวเข่านะค่อยว่ากันอันนี้เสริมให้นะครับสำหรับชักเก้นะฮะ ตอน U21 แต่ตอนนี้เอกิริเก้เขาติดชุดใหญ่ไปแล้วเนาะแต่ชักเก้ยังไม่ขึ้นชุดใหญ่แต่ว่าตอนที่เล่น U21 ด้วยกันเนี่ยทันกันนะครับ แม้ว่าเอกิริเก้จะอายุมากกว่าชักเก้3ปีก็ตามแต่ชักเก้เคยข้ามรุ่นอ่ะข้ามรุ่นขึ้นมาติด U21 เร็วอ่ะนะแล้วก็ทันเอกิริเก้ดังนั้น2คนนี้รู้จักกันแน่ครับถ้ามาก็น่าจะแบบโอ้ซีกันได้ง่ายครับ มากันที่เรื่องราวของโดมินิกโซบอสไลน์นะครับกับค่าเหนื่อย 300,000 จริงไหม คือจริงๆเพื่อนๆเห็นพาดหัวแล้วว่าผมก็พาดหัวแค่ 250,000 คืออย่างนี้ฮะ จุดเริ่มต้นเลยผมถ่าย feed ดูก่อนมีข่าวอัปเดตบ้างเจอครับใน Twitter ก็มี Twitter บาง Account หรือ X บาง Account นะครับก็แท็ก Blinku อะไรก็ไม่รู้นะฮะเป็นสื่อในประเทศฮังการี นะเขาก็อ้างว่าสื่อในฮังการีเนี่ยรายงานว่าโซโบเนี่ยกำลังจะได้ค่าเหนื่อยนะที่ลิเวอร์พูลจะให้ในสัญญาใหม่เนี่ยคือประมาณ 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ หยุดอยู่ตรงนี้ก่อนครับ ฟังผมให้ดีก่อนนะฮะ ผมก็ไปเช็คให้แล้วครับต้นฉบับ อันนี้คือต้นฉบับ พอเช็คในต้นฉบับเนี่ย ปรากฏว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ 300,000 มันคือ 250,000 เนี่ย นี่เห็นไหม109 ล้านสกุลเงินฟังเดี๋ยวผมขออ่านชื่อสกุลเงินโฟรินฮังการีเป็นสกุลเงินฮังการี109 ล้านโฟรินฮังการีต่อสัปดาห์หรือประมาณ 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ไม่ใช่ 300,000 นั่นแปลว่าตัวเลขที่มัน พิมพ์โพสต์กันในโลกออนไลน์น่าจะเพี้ยน อันนี้คืออย่างแรกนะครับตัวเลขไม่ใช่ 300,000 แต่เป็น 250,000 ต่อสัปดาห์อันนี้คือที่สื่อเจ้านี้บอกแต่ พออ่านแบบละเอียดแล้วนะครับ เขารายงานจากทีมทอล์กมาอีกทีหนึ่ง คือสื่อฮังการีเจ้านี้ ไม่ได้รายงานด้วยตัวเองแต่เป็นการรายงานต่ออีกทอดหนึ่งมาจากนี่ฮะ ทีมทอล์กคือสื่ออังกฤษที่เป็นสื่อสาย gossip ความน่าเชื่อถือต่ำและรายงานโดยนักข่าว tier ต่ำนะฮะ tier แบบ tier 4 tier 5 tier 6นะครับอย่างแกมไบลี่บอกว่าลิเวอร์พูลยอมจ่ายครับ 250,000 คือเป็นตัวเลขตะกี้เลยเขาบอกลิเวอร์พูลยอมจ่าย พอรู้ดีว่าถ้าไม่จ่ายเดี๋ยวนักเตะไปทีมอื่นก็เดี๋ยว จะโดนฉกเอามีมาดริดมีเรอัลมาดริดสนใจมีแอตมาดริดสนใจอะไรเงี้ยนะก็ว่ากันไป ทีนี้ ถ้าถามความเห็นของผมโคตรแอคนะครับ โซโบเนี่ยปัจจุบันนะครับรับค่าเหนื่อยอยู่ 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นี่คือค่าเหนื่อยในสัญญาฉบับแรก 120,000 ถ้า สิ่งที่แบบไอ้ทีมทอล์กหรือว่าจะเป็นสื่อฮังการีที่รายงานต่อจากสื่อทีมทอล์กอีกทีนึงเนี่ยว่าได้ 250,000 เนี่ยผมว่าก็ make sense นะ เพื่อนๆคิดภาพตามว่าฉบับแรกได้120,000ฉบับ2เนี่ยผลงานกำลังดีแล้วก็เป็นส่วนสำคัญของทีม เพิ่มมาสัก2เท่าให้ขึ้นไปสัก 250,000ก็กำลังเป็นตัวเลขที่สวยถูกไหมหมายถึงว่าผมกำลังจะสื่อว่าสื่อพวกนี้ผมไม่เชื่อหรอก แต่สิ่งที่เขารายงานสิ่งที่เขาเขียนเนี่ย ถ้าจะบอกว่าเป็นการคาดเดาก็เป็นการคาดเดาที่ อยู่ในสิ่งที่เป็นไปได้ถ้าตัวเลข 250,000นะผมว่า 300,000 ไม่น่าเป็นไปได้ กว่าซาร่าจะได้เกิน 300,000 ซาร่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะเรียกค่าเหนื่อย 300,000 บวกๆได้ โซโบก็น่าจะเริ่มที่ 250,000 ก่อนซึ่งไม่น้อยเลยฮะ 250,000 ผมไม่น้อยเลยถ้าได้ 250,000 จริงจะขยับขึ้นมาเท่ากักโปเพิ่งต่อสัญญาเนาะไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมกักโปได้ 250,000 เพิ่งต่อสัญญาแต่ซึ่ง ผมว่ากักโปแม่งได้เยอะไป โซโบถ้าได้ 250,000 ผมว่าเหมาะสมกว่า แต่ถ้าโซโบได้ 250,000 ก็จะขยับเข้ามาเท่ากักโปทีเนี้ย ย้ำนะครับว่าปัจจุบันยังไม่มีใคร ที่เป็นสื่อระดับ tier top โรมาโนออนสตีนนักข่าวสายหงอะไรพวกนี้ยังไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้ว่าค่าเหนื่อยจะได้เท่าไหร่ สัญญาใหม่คุยจริงไหมคุยอยู่จริงแต่ได้เท่าไหร่ยังไม่มีใครชี้แจงเรื่องนี้ดังนั้น อันนี้ถือว่าให้เสพเป็นสีสันไปก่อนนะครับประมาณนี้ นะครับ ทีนี้มาต่อกันที่เรื่องราวของเคอร์ติสโจนนะครับมีคอลัมน์จาก The Athletic UK นะครับโดยเกล็กอีแวนนะครับ เกล็กอีแวนเป็นนักข่าวสายหงแดงนะครับของทาง Athletic UK นี่แหละแกก็เขียนคอลัมน์ว่าตอนนี้นะครับเคอร์ติสโจนนะ เคอร์ติสโจนลิเวอร์พูล career นะครับเส้นทางอาชีพลิเวอร์พูลของเคอร์ติสโจนเนี่ยนะ reaching a crossroad มาถึงนะฮะกำลังมาถึง crossroad crossroad คือ ถนนที่เป็นอย่างเงี้ย ถึงจุดตัดอะ ถึงจุดแยกถึงทางแยกอะเอาว่ากันง่ายๆของอาชีพแล้ว เขาว่าแบบนั้น อ่ะในเนื้อหาเขาก็บอกนะครับว่า หลักๆสำคัญเลยเคอร์ติสโจนเนี่ย คือเขาเริ่มไม่ค่อยโอเคที่ตัวเองเนี่ย มักจะได้เล่นแต่เกมเล็กๆเพราะเกมใหญ่ๆเกมที่เจอกับทีมระดับ Big Six นะ เกมไหนก็ตามที่เรารู้สึกว่าเป็นเกมใหญ่อะ เคอร์ติสโจนโดน drop สำรองแทบทุกเกม โจนเขาบอกว่าไม่ใช่คนที่ชอบจะโดน drop สำรองในเกมใหญ่ไปตลอด นะ การโดน drop ในเกมใหญ่ๆไม่ใช่แค่ทำให้เขาหงุดหงิดอย่างเดียวเท่านั้นแต่ทำให้เขา ใจลึกๆเขาก็จะมีความมุ่งมั่นพยายามอะเพื่ออยากจะได้แบบในอนาคตอยากจะเล่นเกมใหญ่อีกอะไรแบบเนี้ย นะ ก็ ไม่ได้ทำให้เขาท้อนะทำให้เขาหงุดหงิดแต่หงุดหงิดแล้วก็พยายามไปซ้อมไปอะไรต่อเพื่อให้ตัวเองดีขึ้นเพื่อจะได้เป็นเล่นเกมใหญ่ๆในอนาคต ทีเนี้ยนัดสำคัญครับในปีนี้ถ้าเราจะพูดถึงเกมใหญ่ มีอยู่นัดหนึ่งที่เขาได้ออกสตาร์ตตัวจริงและทำได้ยอดเยี่ยมมากๆคือเกมเจอกับอินเตอร์มิลานเราน่าจะจำได้นะครับว่าโอ้โหเล่นได้สุดยอดมากซึ่งหลังจบเกมเขาก็บอกว่าเนี่ย เขารอคอยที่เล่นเกมใหญ่แล้วก็เล่นแบบนี้แล้วเขาก็ทำได้ดีแบบเหมือนเขาแบบดีใจที่ทำได้ดีในเกมใหญ่ๆแต่ว่า มันมีเกมกับอาร์เซนอลครับเมื่อตอนเดือนมกราต้นเดือนมกราเราจำกันได้ไหมบุกไปเสมอที่บ้านอาร์เซนอล 0-0 ก่อนหน้าเกมกับอาร์เซนอลเนี่ยเคอร์ติสโจนลงเล่นตัวจริงมา6เกมติดต่อกัน แล้วก็ทำได้ดีมาตรฐานดีแต่พอมาเกมกับอาร์เซนอลโดน drop เลยแล้วไม่ได้ลงเล่นแม้กระทั่งตัวสำรองด้วยแบบเหมือนกับนั่งอยู่บนม้านั่งแต่ไม่ถูกเปลี่ยนลงไปใช้งาน นะ ก็ทำให้ตัวเขาก็รู้สึกผิดหวังที่ไม่ได้มีส่วนร่วมเลยในเกมเจอกับอาร์เซนอล ไม่ได้ไปลงรายละเอียดเนาะเพราะมันมีอีกหลายเกมเลยที่เคอร์ติสโจนโดน drop ไม่ได้เล่นนะฮะ ทีเนี้ย โจนอ่ะ จริงๆสภาพร่างกายปีนี้ก็ค่อนข้างฟิตดีพร้อมลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกอ่ะแบบสภาพพร้อมไม่ได้เจ็บอ่ะ พร้อมให้เป็นตัวเลือกเนี่ย21นัดแต่เป็นตัวจริงแค่10นัดเท่านั้น ได้เป็นตัวจริงแค่10นัดจาก21เกมแล้วก็ไอ้10นัดที่ลงตัวจริงเนี่ยก็คือไม่มีเกมใหญ่เลย อาจจะมีเกมใหญ่เป็นเกมแชมเปี้ยนลีกแต่ก็แค่นัดเดียวคือเกมเจออินเตอร์มิลาน ซัมเมอร์นี้โจนจะเหลือสัญญาแค่ปีเดียวเท่านั้นนะครับ มันจะเข้าสู่เส้นทางแยกอาชีพของเขาแล้วเขาเป็นเด็กท้องถิ่นคนเดียวที่เหลืออยู่ในทีมชุดนี้แต่ก่อนจะมี2ทีมเนาะก็คือจะมีเทรนต์กับเคอร์ติสโจนแต่ตอนนี้เหลือโจนคนเดียว ที่เป็น Scouser เป็นเด็กท้องถิ่นคนเดียวซึ่งอาร์เนอร์ชล็อตก็ยืนยันในแถลงข่าวล่าสุดว่า ทีมรับรู้และทราบสถานการณ์ดีถึงสัญญาของเคอร์ติสโจนที่เหลือเพียงแค่18เดือนแล้วก็ในซัมเมอร์นี้จะเหลือปีเดียวทีมรู้แล้ว แล้วเรื่องสัญญาใหม่เป็นเรื่องที่เดี๋ยวไปคุยกันหลังบ้านถ้ามีอัปเดตอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ณตอนนี้จะไม่พูดในแถลงข่าวอาร์เนอร์ก็บอกว่าเดี๋ยวไปคุยกันหลังบ้าน ดังนั้นทีมรู้ครับแล้วรอดูการคุยสัญญาใหม่ว่ามันจะออกหน้าไหนด้วย สถิติที่น่าสนใจครับเคอร์ติสโจน ในมุมนึงเขาพัฒนาขึ้นนะ จะมากจะน้อยแต่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆเอาจุดนี้ดีกว่าที่เป็น ผมใช้คำนี้นะนี่คือจุดที่เด่นที่สุดของเคอร์ติสโจน ที่เพื่อนๆเห็นวงกลมๆเนี่ย เอางี้นะ ซ้ายถ้าใครก็ตามนะวงกลมๆของใครก็ตามที่ชิดด้านซ้ายอะ แปลเป็นภาษาไทยให้เข้าใจง่ายๆเลยคือแบบ แกะ press กากอะ แบบโดน press แล้วทำอะไรไม่ได้อะแกะม้วนหนีออกมาจาก pressing ไม่ได้อะใครที่อยู่ด้านซ้ายสุดนะจะเป็นพวก pressing กากใครที่อยู่เยื้องมาทางขวาสุดจะเป็นพวกที่ อะไร แกะ press เก่งแล้วเพื่อนๆดู3ปีหลังสุดเคอร์ติสโจนพัฒนามาเยอะมากๆจาก 2023-24 จริงๆก็ค่อนมาทางขวานะก็คือค่อนข้างมาทาง press เก่ง ถัดมาครับ 2024-25 นะ 2024-25 ก็คือปีที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกก็ขยับขึ้นมาขวากว่าเดิมอีก และปีนี้ครับ 2025-26 ครับขยับมาแบบ โอ้โห ขวามากๆอ่ะอาจจะไม่ถึงขั้นว่าดีที่สุดในยุโรปนะแต่เพื่อนๆเห็นไหมว่ามันพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเลยในเรื่องของการเป็น more press resistant น่ะการแบบ แกะ press อ่ะ โจนมันเป็นนักบอลสายแกะ press ครับ นี่คือจุดเด่นของมันนะ แล้วก็มีสถิติอื่นที่น่าสนใจก็คือ ถ้าเทียบกับแม็คคลิสเตอร์ในซีซั่นนี้ เคอร์ติสโจนมีสถิติในหลาย ๆ ด้าน โดยเฉพาะการผ่านบอล การผ่านบอลแม่นยำ การสร้างโอกาสต่อเกม การ tackle ชนะ การ duel การดวลตัวต่อตัวที่ดีกว่าแม็คคลิสเตอร์ในปีนี้อีก ส่วนนี้ก็คือ จุดที่อาจจะยังเป็นจุดอ่อนก็คือแบบ การเติมขึ้นไปยิงอะไรแบบนี้มักจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะจะเป็นจุดอ่อน แต่เรื่องของการมีส่วนร่วมกับการสร้างเกม การร่วมกับการบิวอัพ การเป็นส่วนร่วมของเกมรุกบิวอัพ โจนก็เป็นอันดับต้นๆของยุโรปนะ อยู่อันดับ 5 ถ้าเทียบกับมิดฟิลด์ด้วยกันไม่นับพวก playmaker นะ ก็จะเป็นรองจูดเบลลิงแฮม เป็นรองกาลาเกอร์ เป็นรองลอฟตัสชีกเป็นรองไลส์ แล้วก็โจนจะเป็นอันดับ 5 นี่ ย้ำว่านับเฉพาะมิดฟิลด์นะฮะ จะเห็นว่ามันก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ถ้าถามผมโค้ชแอคนะฮะ ผมอยากให้ทีมต่อสัญญาเคอร์ติสโจนนะ แล้วก็ ไม่ว่ายังไงก็ได้ต้องคุยกล่อมมันอะ ผมว่ามันเป็นขุมกำลังที่ดีอะผมก็มองว่าไม่ถึงขั้นเป็นตัวจริงนะ แต่เป็นขุมกำลังที่แบบสลับลงเล่นแล้วก็รู้สึกว่าก็ได้อะแบบอุ่นใจอะไปซื้อตัวใหม่ก็ไม่รู้ว่ามันต้องเสียเงินเท่าไหร่ ถ้าเอาระดับให้ได้แบบเคอร์ติสโจนอะมันก็แพงอะ นี่คือเด็กท้องถิ่นแล้วก็ต่อสัญญาได้ก็ไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่ม เอาเงินไปทุ่มตำแหน่งอื่นที่มันอาจจะต้องเสียเงินเยอะดีกว่า เช่น ปีกที่อาจจะต้องซื้อระดับท็อป เข้าใจไหม ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อตัวแทนเคอร์ติสโจนอ่ะ แต่เอาเงินไปซื้อตัวแทนซื้อปีกเก่งๆดีกว่า ผมมองแบบนั้นนะ เพื่อนๆมองเห็นยังไงก็ลองแสดงความเห็นกันเข้ามานะครับ ทีนี้ มาดูกันที่เรื่องราวของ เอกิติเก้นะครับ เรื่องราวของเอกิติเก้นะครับ เขาก็สัมภาษณ์เอาไว้นะฮะ อย่างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ อูโกเอกิติเก้เนี่ย 3 เรื่องสัมภาษณ์กับสื่อสกายสปอร์ต สรุปแบบให้สั้นที่สุดคือ 1 เขาบอกว่าเขาจะเลือกย้ายมาลิเวอร์พูลเพราะว่า ลิเวอร์พูลคือทีมที่เขามองว่าดีที่สุด หนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในอังกฤษ และผมจะ say no ได้ยังไง ผมก็ต้องตอบตกลง แล้วก็สไตล์การเล่นศึกษามาก่อนแล้ว ก็รู้สึกว่าทีมน่าจะย้ายมาและเข้ากับสไตล์การเล่นของทีมลิเวอร์พูลได้ไม่ยาก ก็เลยทำให้ตัวเขารู้สึกว่ามันเป็น easy decision really easy ตัดสินใจได้ง่ายมากในการย้ายมาลิเวอร์พูล 2 คนที่ทำให้เขาช่วยปรับตัวได้ง่ายก็คือรุ่นพี่ ในทีมชาตินะครับ อย่างอิบราฮิมาโกนาเต้หรือว่าอีบูนะครับ เพราะว่าพูดภาษาเดียวกัน แล้วก็พยายามอธิบายหลายๆอย่าง ให้ฟังเกี่ยวกับสโมสรแห่งนี้ เกี่ยวกับผู้คนว่าเป็นยังไง ทำให้เข้าใจวัฒนธรรมของทีมทีมนี้ได้ง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็ข้อที่3ครับ ถามว่าไอดอลของเขา เขาโตมา หมายถึงว่าไอดอลในการเล่นฟุตบอลของเขาคือใคร เขาบอก2คน คือ1 เขาบอก I have two นะฮะ ผมมี2คน เนมาร์ นะ แล้วก็คาริมเบนเซม่า ก็พอเห็นภาพ ในแง่ของการเล่นแบบเป็นกองหน้าที่กึ่งกึ่ง false nine นิดนึงกึ่งกึ่งแบบครบเครื่องอะลงมาล้วงได้ฉีกออกข้างได้ล้วงบอลได้สร้างเกมได้เฮ้ยคล้ายๆเบนเซม่าส่วนในแง่ของทักษะที่มีความพริ้ว ก็คล้ายๆไปทางเนย์มาร์ไม่ได้บอกว่าเหมือนไปนะแต่แบบกำลังจะบอกว่าใครก็ตามถ้าเขามีไอดอลเป็นใครอ่ะ มันก็ จะได้แบบกลิ่นของคนคนนั้นมา เชื่อเลยว่าถ้าเอกิติเก้มีเนย์มาร์เป็นไอดอลก็ต้องนั่งดูเนย์มาร์เล่นเยอะมี คาริมเบนเซม่าเป็นไอดอลก็ต้องดูเบนเซม่าเล่นเยอะและเอาสองคนมาผสมรวมกันอ่ะผมว่ามันก็ออกไปทางคล้าย อูโกเอกิติเก้จริงๆ เนี่ยคือส่วนผสมล่ะนะครับ ยูดิสครับคีแนนยูดิสนะครับ playmaker กึ่งปีกตัวเก่งนะครับคนนี้ของทางยูเวนตุสที่มีข่าวว่า ได้รับความสนใจจากหลายๆทีมทั้งลิเวอร์พูลอาร์เซนอลและอีกหลายทีมเลย แต่ว่าล่าสุดน่าจะจบแล้วครับเพราะว่าต่อสัญญาฉบับใหม่ครับ ต่อสัญญาฉบับใหม่ถึงปี 2030 ครับกับทางยูเวนตุสแล้วก็ค่าเหนื่อยครับนะ เพิ่มให้นะฮะนี่เพิ่มค่าเหนื่อยให้เลยเป็น6ล้านยูโรต่อปี นะครับ หรือว่าถ้าหักภาษีแล้วก็เหลือ 4.3 เดี๋ยวผมขอลอง search ก่อนนะ6 6 หาร 52อ่ะได้ค่าเหนื่อยทะลุหลักแสนแล้วเพราะตอนแรกค่าเหนื่อยไม่ถึงแสน เขาเป็นดาวรุ่งไงค่าเหนื่อยฉบับแรกแต่ฉบับนี้ได้ถึงแสนแล้วครับก็เซ็นสัญญาต่อไปแล้วก็ทำให้ทีมที่จะมาฉกตัวคีแนนยูดิสในซัมเมอร์นี้ก็น่าจะต้องกากบาททิ้งทั้งหมดครับ ส่วนอเล็กออกเลตแชมเบอร์เลนครับเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของเซลติกตามที่ผมเคยรายงานเรียบร้อยแล้วนะครับก็ here we go แล้วก็อันนี้ไม่ใช่ here we go ดิต้องใช้คำว่าเปิดตัวเรียบร้อยแล้วนะครับนะแล้วก็ผมเห็น ทางด้านแอนดี้โรเบอร์สันนะก็เหมือนไปแสดงความยินดีกับออกเลตด้วยว่า ดีมากเลยเพื่อนย้ายไปทีมนี้เพราะว่าแอนดี้โรเบอร์สันน่ะ เขาเชียร์เซลติกตั้งแต่เด็กเป็นคนสกอตแลนด์ไงแอนดี้โรเบอร์สันนะครับ นะอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะฮะฝากกด ติดตามช่องโคตรแอ็คนะครับแล้วก็ใครที่สนใจลงโฆษณาสปอนเซอร์ ช่องโคตรแอ็คนะครับมาพูดคุยกันก่อนได้ในเพจใน inbox เพจโคตรแอ็คนะครับ สอบถาม rate ราคาคุย rate ราคา โฆษณาในช่องโคตรแอ็คก่อนได้นะครับสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้นะครับก็มาพูดคุยกันใน inbox เพจโคตรแอ็คทันข่าวลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็คลิปนี้ใครที่ชื่นชอบกันกดไลค์กดแชร์กันให้หน่อยนะครับจะไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารและส่วนต่างๆนะครับ กดสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้หรือ donate Super Chat Super Sticker ก็ได้อย่าลืม Subscribe นะครับวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่หลังเกม คืนนี้นะครับมีบอล 5 ทุ่มครึ่งหลังเกมเจอกันครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ